Opponent is picking.
ได้เลยพวกฉันจะขนชีสให้นายเอง โอ้โห ทอมคาวบอย
Wait for the others to get ready.
skin S ซะด้วย สวยครับสวยเห็นอย่างนี้ผมรู้สึกร้อนเลยอากาศเหรอใช่ใช่ใช่อากาศมันร้อนมากๆแล้วหัวก็จะร้อนตาม พี่ไม่เปลี่ยนตัวอื่นเล่นบ้างเหรือพี่อ๋อ พอดีนี่เป็นตัวเดียวที่ผมเล่นและน่าจะไม่เป็นตัวถ่วงอะนะทำไงได้ไม่ใช่ทุกตาเนี่ยคุณที่กดไปแล้วคุณจะเจอใครก็ตามที่เล่นตัวดันชีสไอตัวยกชีสแทนที่มันจะไปยกชีสมันก็ไปดันสู้แมวอะโดยเฉพาะแมวตึงๆอย่างเงี้ย โอเค หลุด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  What โอเคขอบคุณครับคุณ YC เอาเลยเพื่อนแมวอยู่นี่ แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่
A wedge of cheese has been pushed through.
มันยังอยู่มันยังอยู่โอ้มันยังไม่ไปไหน เฮ้ย โอ้ย ผมก็ไม่อยู่แล้วผมก็ไม่อยู่แล้วผมก็ไม่อยู่แล้ว วาย วาย อย่าล่องหนอย่าล่องหน โอ้มันอย่าล่องหน กดเกมไม่ทันน่ะ เสียใจ นิดเดียวนิดเดียวสร้างบาดแผลเขาได้นิดเดียว โอ้โหสวยงามจริงๆ
A mouse has been caught.
แม้จะเลือดน้อยนิด แต่เราก็ยังจะดัน โอเคขอโทษนั่นเป็นความคิดที่แย่
A mouse has been tied to a rocket.
ทำไมผมไม่กดวะ
A mouse has been rescued.
เฮ้ย ไม่นะจะบอกนะว่าเราจะแพ้ เฮ้ยแข็งแกร่งขนาดนั้นเลย อู้ อ้าวล้มซะแล้ว
A mouse has been caught.
A mouse has been tied to a rocket.
ลาก่อยเพื่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ละ
A mouse has been caught.
เฮ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
อ๋อผิดรูโทษ นี่แหละของกิน ไอที่เล่นเป็นหนูที่ไม่เคยจะเจอของกินนะ เจอกันก็ไม่ค่อยจะมี เราจะปล่อยเขาช่วยได้ไหมเนี่ย ลังเล เกิดการลังเลขึ้น ไม่เป็นไรพวกเราจะเป็นตัวถ่วงแทนเอง น่าจะกดซื้อแจกันให้เสร็จก่อนนะ แม
Bye-bye, mouse.
่ เจลลี่คาร์บอยบอกฉันละปวดหัวฉันต้องมาเจอหนูอะไรเนี่ย <laughs> น่าสงสารเขานะครับ โอ้โหแม่นซะแล้วไงมาเวแม่นซะแล้ว <laughs> มันจบแล้วน่าจะแพ้แล้วล่ะ No What เขาคือใครกันขอบคุณครับสำหรับนมกล่องหนึ่ง เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ จะรอดไหมเนี่ยเกมนี้อากาศก็ร้อนหัวก็ร้อน แต่ไม่น่าร้อนสักเท่าไหร่เพราะปงแล้วถ้าขึ้นไดมอนด์ได้คงจะเจ๋งน่าดู ก็กดโซโล่นี่นะ โอ้โหทอมคาร์บอยแล้วช่างเป็นอีกตัวที่นิยมจริงๆ โอ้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 ปิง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  เกิดอะไรขึ้น ทำไมปิง ยังปิงอยู่เลย โอ้นี่ไม่ดีมากๆไม่ดีมากๆ ทุกอย่างกลายเป็นปกติ มาไงวะ มันล่องหนมามันล่องหนมาทุกคนมันล่องหนมา โอ้โห ไม่รอดแน่ๆเลย
A mouse has been caught.
อ้าวไม่น่าผูกฝั่งนี้เหรอ
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
ไป โอเคเป็นแส้แต่ก็ยังไม่น่าไว้ใจอยู่ดีอ่ะ ไปเลย ขนไปเลย อีกก้อนหนึ่งอยู่บนสุดนั่นสินะ มันปิงอะไรอะเนี่ย งั้นก็ easy GG แล้วสิ แม่กดไม่ทัน เอามาอีกอันหนึ่งดิ มีคนส่องเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่า เธอเขาจะไปผูกที่ไหนอันนั้นน่ะ
A mouse has been caught.
เผื่อไว้แล้วกัน ปล่อยมันตรงนี้แหละ ช่างอยู่สูงจริงๆ เขาก็น่าจะหลุดได้เองแหละนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ้าล่วง
A mouse has been caught.
ได้มีกับดักซะด้วย
A mouse has been tied to a rocket.
อ้าวโดนผูกซะแล้ว เดี๋ยว โอเค ถ้าแมวเก็บไปเขาอาจจะเล่นง่ายกว่านี้ก็ได้ โอ้ไม่มีใครคิดจะช่วยเลยเหรอ ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
A mouse has been rescued.
เอ้ยไม่อยากจะเชื่อ เลย
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
สวย โอ เค อันนี้ไม่น่าจะ
A wedge of cheese has been pushed through.
สวยแล้ว สิ่งนี้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ว่าแต่แมวฝั่งไหน แมวอยู่ไหนก่อน แมวอยู่ไหนไม่รู้ แต่อยากได้อะไรมาฮิว
A wedge of cheese has been pushed through.
น่าจะอยู่นี่แหละ ไม่รอด เป็ดเฮลเป็ด โอ้ไม่นะ เป็ด สวยเป็ด โอ้ยเสียอะไรใครมาทำล่วงไว้เนี่ย ระเบิดของนายไม่มีเหรอเพื่อน
There's a crack in the wall.
เฮ้ยไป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  มาฮิวก่อนฮิวก่อนเขารอดหมดทุกคนเลยอ่ะ นั่นก็น่าจะชนะแล้วละมั้งนะเนี่ย โอเคอย่างน้อยก็คือแมวบอทเยี่ยมยอด โอ้โหจบกันมันจะ jump scare แล้วมันเป็นผีทำไมเนี่ย มันจบแล้วครับทุกคน มันจบแล้ว เรากำลังจะแพ้
Help me! Help me!
และเพื่อนก็ไม่น่าจะมาช่วย เขามาช่วย โคจะฮีโร่ ได้เวลาแปลงร่าง yes เพื่อนถอยนะโอ้ช้าไปโทษที
A mouse has been caught.
ใครก็ได้ช่วยหมอนั่นที โอ้ยกระทิง
A mouse has been tied to a rocket.
ช่วยหมอนั่น หรือจะเข้าประตู ไม่เป็นไรเพื่อนนายยังต้องรอด
A mouse has been rescued.
เรามีประตูต้องไปเข้า ต้องแพ้แน่ๆเลยโอ้ชนะเฉย อีกหนึ่งชัยชนะ ไล่ให้หมดโทษนะพวกช่วยไว้ไม่ได้พอดีนั่นไม่ได้ดูมินิแมป